สวัสดีค่ะ ในละครคู่ปรับฉบับหัวใจ ไม่ใช่แค่เมฆจุติที่โชว์ลีลาการขับรถตุ๊กๆคนเดียวนะคะ ฉากนี้กรีนอัษฎาพรก็สวมบทโชเฟอร์จำเป็นกับเขาได้เหมือนกันค่ะ
กรีนอัษฎาพรซุ่มฝึกขับรถตุ๊กๆอยู่พักใหญ่เตรียมเข้าฉากสำคัญในละครคู่ปรับฉบับหัวใจ ครูฝึกลงรถแล้ว กรีนบอกขับคนเดียวมันเหงาเหงาก็เลยชวนช่างภาพทีมข่าวบันเทิงขึ้นซ้อนซะเลย มาดูลีลาซิ่งของกรีนกันสักหน่อยว่าจะทำให้เมฆจุติและตูนพิมปวีไว้ใจได้หรือเปล่า
สู้ตาย
ได้เวลาเข้าฉากกรีนพร้อมมากค่ะ เมฆและตูนพร้อมหรือเปล่าไม่รู้ มารู้ตัวกันอีกทีก็เห็นผู้โดยสารเกาะกันแน่นเชียวนะจ๊ะ
ไม่กลัวไม่กลัวค่ะไว้ใจกรีนค่ะ
อุ้ยเจ๊เหงื่อแตกเต็มเลยอ่ะเป็นเลย
จริงๆจริงๆตอนแรกกรีนบอกว่าอยากจะยกล้อด้วย เพื่อเพิ่มความ advance มากขึ้น
สนุกดีสนุกดี แต่ตื่นเต้นมากเลยอะใจเต้นตุบตับอะคืออะไรขับคนเดียวโอเค แต่มีคนข้างหลังด้วยไง มือสั่นเลยตื่นเต้น
พวกเราไว้ใจเราไว้ใจ
ติดตามค่ะ
ที่แบบว่าหนีรอดเพราะว่าข้างหลังเขามองไม่เห็นเรา
อืม
ไปไหนเอ๊ะเลี้ยวไปทางไหนหาใหญ่เลย
เทคนิคมันเป็นเทคนิค เพราะฉะนั้นต้องฝากติดตามสำหรับคู่ปรับฉบับหัวใจค่ะ
คู่ปรับฉบับหัวใจคืนนี้สนุกแน่อย่าพลาดชมนะคะ